หนึ่งนัดหนึ่งนัด headshot เป็นไงล่ะครับตายไปดีแล้วเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ เอาซองไปยิงผมเลยครับ โอ้โหดูโอ้โหพิเศษอีกแล้วนะครับผมมีอะไรที่มันพิเศษอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าไอการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอันนี้ผมก็เลื่อนแบบไวหน่อยนะเพราะว่าบางกล่องมันก็เคยลงคลังแล้วนะครับ บางซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโหแต่อันนี้ซีรีส์อะไรวะเนี่ยสวยมากครับ <laughs> เอาไปดูกันเอานะครับผมแต่ของที่มาใหม่รอบนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ Racamo นะครับนะนี่ครับเดี๋ยวจะมาลองเทียบกันเลยว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่าเดิมนะครับผมนะอันนี้ก็นะจะลองเปรียบเทียบกับตัวดั้งเดิมนะครับอ่ะอันดับแรกเลย power นะครับดูเลยครับ power อยู่ที่33ครับตัวดั้งเดิมจะอยู่ที่33แต่ตัวใหม่รู้สึกว่าจะอยู่ที่34นะครับและรู้สึกว่าอัตราความแม่นยำอัตราลั่นกระสุนครับดูตามนี้เลยครับรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิม นะดีขึ้นกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำความที่แบบกระสุนลั่นเร็วแล้วก็แบบพวก M Speed อะไรพวกเนี้ยครับ เห็นปะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเทียบกับ AK สีทองนะครับ เทียบกับ AK ทองก็ เรื่องจำนวนกระสุนเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยนะแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นครับเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้แหละไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือเรื่องความแม่นยำเรื่อง power เรื่องอะไรพวกเนี้ยครับก็ตามนี้เลยอ่ะอันนี้ก็เทียบนะครับระหว่างตัว L ดั้งเดิมกับตัว L Racamo นะครับก็ ตัวดั้งเดิมเนี่ยมี power อยู่ที่ 85 นะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยอยู่ตั้ง 97 โอ้โหเยอะนะถือว่าเยอะนะครับ เผลอๆเท่าตัว L Dragon เลยมั้งเนี่ยผมไม่รู้นะเดี๋ยวดูตัว Dragunov กันนะ power ดั้งเดิมอยู่ที่ 78 นะครับตัว ใหม่นะครับก็ power อยู่ที่ 92 กันเลยทีเดียวนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้นจำนวนกระสุนแล้วก็ power นะครับโอ้โหอันนี้คือ power เพิ่มมาตั้ง 92 เลยนะ PSG1 นะครับอันนี้ตัวดั้งเดิมอยู่ที่ 81 ครับตัวใหม่อยู่ที่ 95 ที่เหลือเหมือนเดิมเปียบ ยกเว้นจำนวนกระสุนแล้วก็จำนวนไอ้นี่ด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยก็ดูกันเอานะครับว่าอะไรบ้างที่แตกต่างนะครับผมนะแต่ที่แน่ๆเลยคือเรื่อง power นั่นเองนะครับ HK นะครับ hk417 ดั้งเดิม power อยู่ที่ 33 อันใหม่ก็ 33 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำนะครับความแม่นยำตัวใหม่ ตั้ง 70 หน่วยเลยทีเดียวนะครับแต่ความแม่นยำตัวดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่ 50 นะครับก็พวก M Speed นะครับก็ดีกว่าเดิมนะครับพวก อะไรต่างๆเนี่ยก็ดูกันเอานะครับผมนะ ก็เอาให้ดูกันก่อนนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะเอามาขายอีกทีเมื่อไหร่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอาออกไปรอบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอามาขายเมื่อไหร่ นะใครที่อยากลองผมแนะนำให้รีบซื้อเลยดีกว่าจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะดีก็ได้ดีไม่ดีเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม อ่ะตอนนี้อยู่ในเกมแล้วอันนี้เป็นซีรีส์ อันนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวดั้งเดิมนะครับอันนี้เป็นตัวดั้งเดิมนะ อันนี้โหเนี่ยคลิกย้ำๆนะเนี่ยดูดิโหปืนแม่งโหปืนดีดมาก ปืนดีดมากอ่ะมากเลยอ่ะนะปืนดีดมากเลยอ่ะ ไหนครับเดี๋ยวไปลองยิงคนสักหน่อยที่ดูซิว่าผมเนี่ยจะ เล่นปืนนี้เนี่ยตัวดั้งเดิมเนี่ย HK เนี่ยมันจะยิงโอ้โหปืน ดู โอ้โคตรสายมากจริงๆสายมากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองตัวดั้งเดิมตัวดั้งเดิมอยู่ไหนวะ อ่ะ มาเมื่อกี้ออกไปเปิดปืนมาลืมเปิดปืนตัวนี้มาเดี๋ยวลองดูดิ โห อันนี้ดูยิงง่ายกว่าเดิมอีกอันนี้จริงๆไม่ได้อวยครับ ดูคลิกย้ำๆครับ แตกครับผม อยากวัดตัวเดิมใหม่เลยครับจริงๆ อยากวัดใหม่เลยฮะ โอ้โหหัวแตก <laughs> หัวแตกเอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่โอ้โห จบเลยเอาใหม่เอาใหม่มันต้องลอง ดูอ่ะโอ้โหยิงง่ายกว่าเดิมครับง่ายจริง โอ้โหง่ายกว่าเดิม รู้สึกว่าเพิ่ม damage ด้วยใช่ไหม ไม่ธรรมดา เอาแก๊สไปด้วยอะ เอาไปอมเอาไปอม <laughs> เอาไปซื้อเอาไปซื้อ โอ้ลั่นไวขึ้นด้วยครับ สุดยอด สวย ดีดีดี ลืมไปว่าปิดซองอยู่ เอาแล้วทำไม เอาซองไปยิงผมนะครับ โอ้ดูโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย เอาไปเล่นไปนะคือผมอัดแต่ตัวนะแต่หูแบบ ลั่นก็ไวรู้สึกว่ายิงแรงขึ้นด้วย โอ้โห คือยิงแป๊บเดียวหายอะแต่ตอนนี้ยิงไม่โดน นะ <laughs> เดี๋ยวลองไปเล่นตัวดั้งเดิมกันอีกรอบนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูตัวดั้งเดิมดูตัวดั้งเดิมกัน นะ เดี๋ยวตัวดั้งเดิมคือโอ้โหโคตรถีบอะ ดูดิ โคตรถีบอะแล้วมันลั่นช้ามากอะเฮ้ยอันนี้โดนหัวอันนี้ฟุก <laughs> เช็ดโดเดี๋ยวก่อนนะครับทางช่องแชททางซ้ายครับใจเย็นๆนะครับพิมพ์กันเยอะเลย ผมอาจจะตอบไม่ทันนะครับ อยากให้ใจเย็นนิดนึงฮะ มันก็ ลั่นมันก็ลั่นน่าจะพอๆกันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า มันดีดมากเลยมันแบบมันถีบมากอะปืนถีบมากอะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองเล่นตัว ดั้งเดิม เนี่ยเดี๋ยวดูแบบยิงง่ายจัดอ๋อ ไหนมาใหม่ดิ เอาใหม่ปะครับเอาใหม่ปะครับ มาดิครับก็มาดิครับ ดูเดี๋ยวดู มัน เลงง่ายจัด ไหนขออีกที โอ้โห ลุมแบบนี้พี่ใครจะชนะคุณ เอาไหนโอ้ยเกมจะจบแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้กำลังไปลองปืนตัวต่อไปกันเลยนะแหมจบไวจริงๆอ่ะไหน อันนี้ AK อันนี้ขออนุญาตเล่นเป็น AK ทองเลยละกันนะเพราะว่าจำนวนกระสุนอะไรเนี่ยมันเหมือนกับมันพอๆกับ Ricamo เลยนะครับโอ้โหมาถึงได้แมทคิวเลยฮะ มันต้องลองดูกันอีกรอบนะครับว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่าง นะมันต้องมาลองเล่นของจริงเลยอ่ะเมื่อกี้นะครับโดนยิงโอ้โห แบบแป๊บเดียวล้มเลยโก AK Ricamo ฮะ เฮ้ย หลบก่อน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  อุ้ยเจ็บนะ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  เจ็บเจ็บเจ็บเรารู้ว่านายเจ็บเอ้ย เจ็บไหมเรา <laughs> โอ้โหอันนี้แรงอันนี้แรง รู้สึกได้ว่าแรงกว่าเดิม อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกได้ว่าโดนลุมอุ้ยชุบฟึบฟึบ ขอใหม่ขอใหม่ อย่าลุมพี่แบบนี้น้อง เดี๋ยว เขาแบบเฮ้ยเอ้าเอ้าโอ้โหมันเนี่ยยิงแป๊บเดียวหายอ่ะคือเมื่อกี้เห็นไหม AK บอมนี่คือแบบว่าโอ้โห กระสุนแบบว่า ลั่นไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้คนเล่น AK บอมนี่แบบ โดนยิงตายไปก่อนแล้วอ่ะเอาลองปืนเหรอครับลองปืนเหรอครับลองปืนเหรอครับอุ้ยไหนลอง PSG1 อันนี้ PSG1 ธรรมดานะเดี๋ยวลองยิงดูนะ นัดเดียวแตกเลย อุ้ยเอาว่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแบบว่า เรา ยิงแบบว่าระยะที่แบบ ตรงตัวแบบเนี้ย แบบเขายืนนิ่งแบบเนี้ยยังไงก็หนึ่งนัดตายอยู่แล้ว เอา อะไรอะไรอะไรเล่นอะไร จะเหลาหรอไม่ได้นะคุณ <laughs> ไม่ได้นะแม่งโอ้โหแม่งเล็งมาเลยอะ แค่นั้นแค่นั้นน่ะดูออกดูออก โอ้โหโอเคตายพอดีเดี๋ยวมาลองตัว Ricamo กันนะ อ่ะ พระเอกมาแล้ว เป็นไง คือเห็น power ที่ถูกอัพขึ้นมานี่ยิงได้แบบมั่นใจอ่ะ อยากยิงตัว102เลย เอาโหมาให้ลองพอดีเลยครับมาขออีกรอบได้เปล่า เดี๋ยวก่อนโอ้ย ใจเย็นเอ้ยคุณโลกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเอ้ยเพื่อนจัดการกันเพื่อนจัดการหน่อยแล้ว เหมือนมีคนจะมาเหลาผมอะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงเรากำลังลองปืนอยู่อะเพื่อนค่อยมาเหลาได้ปะ ระเบิดมาอีกแล้ว ลั่นไปก่อนหนึ่งนัดหนึ่งนัดโหกระสุนนี่เพิ่มขึ้นมา10 นัดด้วยนะครับ โอ้โหอันนี้ยิงไม่โดน <laughs> อุ้ยยิงแรงยิงแรง headshot เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ เฮ้ย เพื่อนแม่ตายไปดีแล้วเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับโอ้โหเป็นไงเชี่ยปืนยังโหดอ่ะอันนี้โหดขึ้นจริง โอ้โห PSG1 ครับ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหผมเพิ่งอ่านแชทขอโทษนะครับที่หนึ่งฝั่งเขามีของเหรอ โอ้โห น่าจะนะ <laughs> จะลอง L กันนะครับสไน L ปกติยิงตัวเลือด102หนึ่งนัดไม่น่าจะตายอ่ะ102น่าจะประมาณอกหนึ่งนัดตายครับ หนึ่งนัดน่าจะตาย เป็นไงโอ้โห โอ้ยหลบไม่ทัน โอ้โห เฮ้ย จะลอง L ซะหน่อยงั้น L เดี๋ยวลองห้องต่อไปดีกว่าเนี่ยอันนี้ดากูนอฟธรรมดานะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าดากูนอฟธรรมดากับดากูนอฟ Racamo ถ้าเทียบกันจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งนัดนอนครับ ซากเขาด้วยนะซากเขาด้วยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยไอคนเมื่อกี้ไม่ได้ที่ยิงหัวกูเนี่ยคนจากห้องเมื่อกี้นี่หว่าเนี่ย ไม่เป็นไร เราแค่อยากจะลองปืนพูดเนี่ยอันนี้ดากูนอฟแบบว่า มันซากอะเด็ เฮ้ยหนึ่งนะไม่ตายครับอันนี้ทะลุกระจกไม่ได้จริงๆว่ะ คำหนึ่งนะ ทะลุกระจกอ่ะ นี่สร้างอีกแล้ว <laughs> หนึ่งนัดครับก็อันนี้ใส่หัวสุดโปรเมทอนแจ็คเก็ตเนาะหนึ่งนัด เห็นไหมเมื่อกี้ยิงตัวอ้วนหนึ่งนัดไม่ตายตัวผู้ชายแล้วกันอะเรื่องตัวอ้วนมันยังไงอยู่อุ้ย <laughs> headshot หนึ่งนัดตายครับ132ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่หนึ่งนัดตาย ก็โอเค ไม่ดิ เรียบร้อย <laughs> โดนเหล่าไปหนึ่งนัดตายครับหนึ่งนัดแบบชัวร์ๆครับ เอาง่ายๆนะพวกซีรีส์ Racamo เนี่ยที่ผมลองมาเนี่ยรู้สึกว่าเรื่อง damage ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือยังไงหนึ่งนัดก็ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมเฮ้ยเขาจะมาเหล่าผมเหรอ AK bomb อีกแล้ว ห้องเมื่อกี้ก็ AK bomb ทำไมอะครับทำไมอยากเหล่าผมทำไมเขาถึงอยากทำแบบนี้กับผมมาครับ เฮ้ย หนึ่งนัดนอน หนึ่งนัดชัวร์ๆจริงๆดีตรงเรื่องหนึ่งนัดจริงๆนะครับหนึ่งนัดชัวร์ เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามัน ทำดีกว่าเดิมเยอะครับรู้สึกว่าโอเคขึ้นมากเลย มันทำให้แบบว่า ปืนพวกนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะ ก็โอเคนะกับซีรีส์ Racamo นะครับต่อไปเหลือ บอสตัวสุดท้ายนะครับที่ผมยังไม่ได้ลองยิงเลยก็คือ L ครับ ต่อไปก็ L นั่นเองนะครับนะ L นะครับ L อยู่ไหน จัดไปครับเดี๋ยวไปหาห้องยิงกันดีกว่า โอเค ขอลอง L หน่อยนะจ๊ะ L ครับ L เรียบร้อย เรียบร้อยน่าจะตัวเลือดร้อยครับที่ผมยิงไป นี่ครับตัวหนึ่งแบบ ตัวประมาณเลือด100อ่ะยังไงก็ตายนะแล้วใส่หัวกระสุน Full Metal Jacket อ่ะยังไงก็หนึ่งนัดยังไงก็ตายอ่ะครับยังไงหนึ่งนัดก็แบบเหลือๆ เดี๋ยวต้องลองว่าตัว Racamo เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวไอ้นี่หรือเปล่าน่าจะเหมือนกับเอลดากอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่นะครับต้องลองดูมา เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่านะครับคือยิงตัวเลือดร้อยยังไงก็หนึ่งนัดตายแต่ถ้าตัวเลือด132เนี่ย น่าจะต้องประมาณอกหรือไม่บางทีก็ไม่ตายเลย แต่อันเนี้ยมันต้องลองดูครับ เรียบร้อย headshot เฮ้ยยิงไม่โดนเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหควันเพียบ เดี๋ยวนะเราต้องจัดการตัวข้างๆก่อน โอเคกระสุน8นัดแต่ถ้าเทียบกับ L Dragon คือ L Dragon กระสุน10นัด แต่รู้สึกว่า ตัวนี้ damage เลยน่าจะพอๆกันหรือเปล่า อุ้ย ทุกทีเลย หนึ่งนัดนอน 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 หนึ่งนัดมันต้องอย่างนี้นะ มันต้องยิงอย่างนี้เนี่ย เป็นถึงสไนเอลนะเว้ย หนึ่งนัดไม่ตายครับเมื่อกี้ผมยิง น่าจะประมาณอกเลยด้วยซ้ำ แต่เรื่องแบบว่าเรื่องแบบอัตราแบบกระสุนแบบมันลั่นเร็วอะไรเงี้ยเหมือน L ตัวดั้งเดิมไหมเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย หนึ่งนัดครับ โอ้ตัวกระพริบอะ โอ้โห แป๊บเดียวหาย หนึ่งนัด หนึ่งนัด ล้มบอกเลยล้ม เฮ้ยชิบหายยังไม่โดนเลย <laughs> ยังไม่โดนเลยอ่ะ โอ้ยหลับอีกแล้ว นั่นแน่ปาระเบิด อุ้ย ก็คือเมื่อกี้ไม่โดนนั่นนะคือยิงพร้อมกันแล้ว มันไม่โดนนะกระสุนไม่โดนผมไม่โดนเขาด้วย อ่ะโอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับเจ้าปืน ไม่สิซีรีส์ Racamo นะครับเป็นการรีแบบ เขาเรียกว่าอะไร renovate ปืนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมก็ไม่รู้นะว่าพวกซีรีส์เนี่ยมันจะเอามาขายอีกทีเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเอาออกจากคลังไปรอบนี้นะครับนะไม่รู้ว่าจะเอามาขายเมื่อไหร่ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm